ไหนก็ได้มาแล้วก็ขอร้องกับคุณสุมิตรบ้างนะคะ
ได้ครับยินดีครับผม
ยินดีค่ะ
ผมก็ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดเหมือนกัน
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้มาเจอนักร้อง ชนิดที่ว่า คงจะมีคนตามหากันเยอะนะคะสักพักหนึ่งเดี๋ยวดิฉันจะขอไปแต่งตัวชุดสาลีเพื่อจะร้องเพลง ขออนุญาตร้องเพลงกับคุณสุมิตรเพลงหนี้กรรมค่ะไม่รู้ว่า คงไม่เพราะเท่ากับแม่ชียุพินค่ะขออนุญาตแม่ชียุพินนะคะตอนนี้ท่าน ยังอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตามเราไปฟังพวกเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ संसार की हर नशे का इसना ही फसाना है, एक धुंध से आना है, एक धुंध में जाना है।
อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไฟฟอนเมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
เวลามีชีวิตไว้วุ่นทำบุญเป็นกุศลให้คงมัน ดับขันเราจะไปไหนกันขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอา
เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้าวัฏสังขารายมัวเมาบารมีนั้นมีไม่นานเนาถูกเผาแล้วได้อะไรไป
หัวสักบารมียอมคิดทำชั่วเอามัวลืมตนลงอำนาจให้คุณธรรมขังคนเจือจุนกรรมจึงดลให้ต้องได้เป็นไป
संसार की हर शय का इतना ही फसाना है, एक जिंद से आना है, एक जिंद में जाना है।
เกิดแก่ดับจิตเป็นนิมิตฝันใครจะสรรหาได้ดังใจ เกิดทำไมต้องตายไม่จีรังถูกฝังแล้วไปที่ใดกัน
หยุดพนมมือยึดถือพระธรรมมันเบียดเบียนกันสวรรค์ไม่คอยท่าหลับตาลงฟังพุทธวาจากิเลสหนาขอจงจางไป พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเยดุนยาปนีนาหิลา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 
ขอบคุณค่ะ